เปิดผลงานเยาวชนสาวไทย ชุดลุยออลสตาร์เกาหลีใต้คว้าชัย 3-1 เซตยูฟ่าดนพรสินโพทำผลงานไปทั้งหมด 11 แต้ม ขึ้นตีทำแต้มแต่ละครั้ง ตีหนักตีคม ตีฉลาดและแม่นยำมากๆ น้องเปียโนณัฐลิกาวสาร ผู้ที่ทำผลงาน top score ไป 12 แต้ม ปังสุดๆ ในตำแหน่งบอลเร็ว เหลือเชื่อเกินคำบรรยาย น้องใบเตยณัฐทิมากุบแก้ว ผลงานทำไป 9 แต้ม น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศทำผลงานไป 9 แต้ม และน้องนุกนิกณัฐนิชาใจแสนมือเซตเตอร์ที่จ่ายบอลกระจายได้อย่างยอดเยี่ยม ความคิดเห็นนี้บอกว่ามือเซตสำคัญมาก น้องสร้างโอกาสทำแต้มให้เพื่อนๆในทีมได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ชุดนี้ไม่ธรรมดาได้โค้ชดีด้วยเชื่อเถอะทีมสาวไทยจะพังงาดอีกครั้ง ไม่ว่าระดับเอเชียหรือระดับโลก เกาหลีเสิร์ฟดีเสิร์ฟหนักทุกคนอยากให้ทีมไทยทำได้แบบนั้น ไทยทุกอย่างดีหมดเสียอย่างเดียวคือเสิร์ฟขอบคุณโค้ชออสและภรรยาครับที่ทำให้คนไทยมีความสุข